อ้าวสวัสดีครับพี่พายวันนี้มาจุด ธูปเรียบร้อยแล้วเด้อบอกกล่าวแล้วนำประทัดมาแล้วนี่กำลังแกะสามพันนัดนะ สามพันนัดเรียบร้อยซื้อมาแล้วเตรียมจุดให้กุมารทองอธิษฐานเอาเด้อกุมารทองพี่กุมารไข่รับรู้เด้อนะอ่าวันนี้เขาไม่ได้มานะไม่ได้มาก็ได้ให้อ่าลูกหลานนี่มาจุดประทัดสามพันนัดสามพันเสียงให้ก็ต่อโชคต่อลาภให้เขาได้เงินแสนได้เงินล้านให้ร่ำรวยนะถึงเขาไม่ได้มาก็ระลึกนึกถึงอยู่จึงให้นำประทัดมาสามพันนัดนี่มาจุดให้ขอบารมีพี่กุมารไข่ เปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองให้เขาร่ำรวยเงินแสนเงินล้านสำเร็จสมหวังรวยรวยรวยอ้าวรับเอาเด้อ อ้าว อ้าวมืดตึ๊บรวย สนั่นหวั่นไหว โอ้ย โชค โชคเด้อ กุมารทอง รับเอา เอา เบิ้งโชคเบิ้งหมาน ถือไว้เนี่ยจ้ะ นี่เลขเด้อ
สามสี่
<coughs> นี่เลขโอ้ย อันนี้อีกใบหนึ่ง อันนี้อหย่างนี่
ปีนอีกข้างหนึ่ง
โอ้ยห้าสองเก้าสอง
ห้าเก้าสองกับอีกอย่างนี่เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
นี่เด้อเลขเด้อเอาเอา
อ๋อก็ตรงกันแต่ห้าสองอันนี้ก็ห้าสอง
อืม โชคโชค